ต้องบอกว่านี่เป็นเกมที่เข้มข้นและสนุกตื่นเต้นเหลือเกินระหว่างเบลเยียมกับเดนมาร์กในยูโร 2020 เพราะผลการแข่งขันมันเกือบจะมีเซอร์ไพรส์แต่กลายเป็นว่าเควินเดบรอยมาแย่งซีนทุกคนเมื่อฉายแสงความเป็นซูเปอร์สตาร์ลงสำรองมาเป็นทีเด็ดช่วยให้ปีศาจแดงแห่งยุโรปเก็บ 3 แต้มสำคัญได้ จริงๆเกมนี้ขุนพลโคนมมาด้วยแท็กติกอันยอดเยี่ยมบีบ pressing จนเบลเยียมไปไม่เป็นในช่วง 45 ทีแรกแต่ครึ่งหลังนะครับก็ดันมาแพ้ภัยตัวเองและก็แพ้ภัยให้กับผู้ชายที่ชื่อว่าเดบรอยเอาเป็นว่าเกมนี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันครับเกมเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่านกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลยครับเพียงแค่ 99 วินาทีแฟนบอลเบลเยียมถึงกับอึ้งแดกเมื่อการเซตบอลจากแดนหลังของเจสันเดนเยอร์ไปจ่ายบอลพลาดไม่ตรงเพื่อนทำให้ฮอยแบกนะครับกองกลางเดนมาร์กวิ่งมา pressing และตัดบอลตรงบริเวณหัวกะโหลกก่อนจะไหลไปให้กับยูซุฟโพเซนตรงเส้นกรอบเขตโทษโพเซนแต่งบอลหนึ่งทีก่อนจะซัดด้วยขวานะครับบอลพุ่งมาเสียบมุมอย่างเฉียบคมหมดปัญญาที่ติโบกูตัวจะเซฟเอาไว้ได้ส่งผลให้เดนมาร์กขึ้นนำเบลเยียมไป1-0แบบเซอร์ไพรส์ซึ่งประตูนี้ของโพเซนนะครับนับเป็นประตูที่ยิงเร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์ศึกยูโรรอบสุดท้ายอีกด้วยแม้ว่าเบลเยียมกับเดนมาร์กจะต้องห้ำหั่นกันในสนามและเบลเยียมอยากได้ประตูตีเสมอใจจะขาดแต่ทว่ามิตรภาพกับเพื่อนมนุษย์มันสำคัญกว่าเกมนี้นะครับเมื่อถึงนาทีที่ 10 นักเตะปีศาจแดงแห่งยุโรปได้เตะบอลออกข้างสนามในขณะที่กำลังครองบอลอยู่เพื่อเป็นเกียรติและยินดีกับคริสเตียนอีริกเซนเจ้าของหมายเลข 10 ทีมชาติเดนมาร์กที่ฟื้นจากความตายกลับมาอยู่ในสภาพอาการปลอดภัยและนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลังหัวใจวายในเกมพบกับฟินแลนด์ซึ่งทางนักเตะเบลเยียมและโคนมนะครับรวมไปถึงทุกคนในสนามต่างยืนปรบมือให้อีริกเซนเป็นเวลา 1 นาทีเต็มๆซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าเดนมาร์กไปกินอะไรมานักเตะแต่ละคนวิ่งคึกเป็นม้าในครึ่งแรกถึงแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองนะครับแต่ 45 นาทีแรกต้องบอกว่าขุนพลโคนมทำผลงานได้โคตรดีมีโอกาสบุกเข้าใส่เพื่อทำประตูที่ 2 หลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะจังหวะของมิเคลดัมสกาดที่เลี้ยงบอลแบบสมกึกสมกักพริ้วหนีนักเตะเบลเยียม 2 คนและพยายามปั่นด้วยซ้ายแต่บอลไม่ตรงกรอบส่วนเบลเยียมแทบไม่มีโอกาสบุกใส่เดนมาร์กเลยสักครั้งเดียวเรียกได้ว่าโรเมลูลูกากูกับดิสเมอร์เทนนะครับแม่งต้องนั่งตบยุงกันไข้เลยออกแดกซึ่งก็ต้องชื่นชมแท็กติกการ pressing ของทัพโคนมในครึ่งเวลาแรกที่สามารถหยุดทีมอันดับหนึ่งของโลกจาก ranking ฟีฟ่าได้อย่างอยู่หมัดซึ่งในรูปเกมของเบลเยียมในช่วง 45 นาทีแรกนะครับมันถึงขั้นปวดกระบาลทำให้โรเบโตมาร์ติเนสต้องแก้เกมเร็วด้วยการถอดเมอร์เทนออกตอนพักครึ่งและก็รีบส่งเควินเดบรอย playmaker ตัวหลักที่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้วซึ่งไอการเปลี่ยนตัวครั้งนี้มันสร้าง impact ของเกมเป็นอย่างมากครับเพราะมันเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างสิ้นเชิงดังวลีที่ว่าครึ่งหลังหนังคนละม้วน ซึ่งหลังจาก KDB อยู่ในสนามเพียงแค่ 10 นาทีนะครับ เกมมันก็เปลี่ยนไปทันทีโดยเฉพาะเกมรุกการสวนกลับของเบลเยียมมันมีประสิทธิภาพมากเหลือเกิน จนกระทั่งนาทีที่ 55 ครับ โรเมลู ลูกากูลงต่ำไปล้วงบอลจากกลางสนาม ก่อนจะพาบอลขึ้นไปทางขวาเข้าไปในกรอบเขตโทษ ลูกากูตบบอลย้อนกลับมาให้เควินเดบรอยซึ่ง playmaker แห่งค่ายแมนซิตี้ได้โชว์ทักษะอันสุดยอดทำท่าว่าจะหลอกยิงก่อนจะยึกแต่บอลไปข้างหน้าหนึ่งจังหวะเพื่อหาช่องว่างเรียกว่าหลอกแนวรับเดนมาร์ก3คนหลังหักก่อนจะมีช่องเปิดมาตรงกลางประตูให้กับทอกออาซาวิ่งเข้ามายิงโล่งๆตีเสมอให้กับเบลเยียมเป็น1-1ได้สำเร็จ พอทางปีศาจแดงแห่งยุโรปตีเสมอ 1-1 นะครับทางด้านมาร์ติเนสกระจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแถมไข่ดาวด้วยการส่งเอเดนอาซาเข้ามาเพิ่ม option ความทะลุทะลวงพร้อมกับอักเซลวิเซลมาช่วยเชื่อมเกมตรงแผงมิดฟิลด์โดยถอดยานิกกาลาสโกกับเลอันเดเดนดอเกอร์ลงมาข้างสนาม ซึ่งแค่เห็นตัวผู้เล่นก็รู้แล้วว่าเบลเยียมต้องการ 3 คะแนนมากมายขนาดไหน พวกเขาพยายามมืดฟ้ามัวดินไม่ให้เดนมาร์กได้เห็นเดือนเห็นตะวันการส่งสำรองลงมาของมาร์ติเนสนะครับมันสร้าง impact มากมายเหลือเกินไม่ใช่แค่เดบรอยเท่านั้นแต่การมาของอาซามันทำให้เกมดูหวือหวามากยิ่งขึ้น จนกระทั่งนาทีที่ 70 นะครับเบลเยียมโชว์ความเป็นทีมเวิร์กต่อบอลกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษเดนมาร์กโดยยูริเตลมองเปิดบอลกับอาซาผู้น้องตรงหัวกะโหลกก่อนจะแปะสั้นๆให้กับอาซาผู้พี่และเอเดนอาซานะครับผมบรรจงไหลให้กับเดบรอยวิ่งมาใส่เต็มตีนซ้ายจากนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งเรียดเบียดเสียบเสาแรกไปอย่างเฉียบคมให้เบลเยียมแซงขึ้นนำ2-1ซึ่งประตูนี้ของเดบรอยนะครับมันเป็นการตอกย้ำชัดเจนว่านี่คือนักเตะระดับ world class อย่างแท้จริงเพราะอยู่ในสนามเพียงแค่ไม่ถึง 30 นาทีแต่ก็ยังสามารถสร้าง Impact ยิง1จ่าย1ให้กับทีมมาเรียกว่าเสียงยกย่องเต็มไปทั่วโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยและถึงแม้ว่าโมเมนตัมจะเหวี่ยงกลับมาทางฝั่งของเบลเยียมแต่ทว่าเดนมาร์กก็ไม่ยอมนะครับช่วงท้ายเกมพยายามบุกอย่างหนักเพื่อหวังทำประตูตีเสมอเพราะว่าหากแพ้2เกมติดมีโอกาสตกรอบสูงมากซึ่งจากโอกาสที่พอจะมีหวาดเสียวบ้างสุดท้ายนะครับความพยายามเกือบจะสำเร็จผลเมื่อเดนมาร์กน่าจะได้ประตูตีเสมอแบบสุดๆจากช็อตที่เยนลาเซนนะครับเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับมาตินเบรดเวทขึ้นมงเอาชนะคู่แข่งได้เช็ดเลือกมุมแล้วกูตัวได้มองด้วยสายตาแต่ทว่าบอลย้อยไปชนคานโกต้องอุทานว่าเช็ดเข้กันเลยทีเดียวซึ่งช็อตนั้นนะครับนักเตะและแฟนบอลเบลเยียมเป่าปากด้วยความโล่งใจเพราะถ้าโดนลูกนั้นอาจไม่มีเวลายิงแซงอีกต่อไปแล้วสุดท้ายนะครับเบลเยียมก็ประคองเกมปิดจ็อบเก็บ3แต้มได้สำเร็จคว้า6คะแนนจาก2นัดการันตีการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ยังเตะอีก1เกมก็ตามส่วนเดนมาร์กนะครับแม้ว่าจะแพ้มา2นัดรวดแต่วันสุดท้ายพวกเขายังมีลุ้นหากว่าสามารถเอาชนะรัสเซียได้โอกาสของพวกเขานะครับยังจะไม่หมดและมีโอกาสปูทางต่อไปในรายการนี้ได้เช่นเดียวกันครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าสุดท้ายเดนมาร์กจะรอดรอบแรกหรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะ